เม็ดผักหอมนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ 2 คืน แช่ตู้เย็นไว้ กี่วันนะ 3 วัน เอาออกมารากยาวประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาโบ่งใส่ฟองน้ำ โบ่งใส่ฟองน้ำอย่างนี้นะคะ รอให้ขึ้นต้นแล้วจะได้ลงรังโฟม เดี๋ยวรอ ถ้าเป็นต้นยังไงแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ